คนสู้ไม่หยุด อย่าฉุดฉันให้อยู่ กับคำว่าแพ้ สู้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 ไม่หยุด สู้จนหยดสุดท้าย ไปให้ถึงที่ฝัน แม้มันจะเจ็บมันจะปวดรวดร้าวถึงไหนก็ถึงกัน ฉันจะเข้าไปหาจะฝ่าไปพบกับชัยชนะ
ทุกครั้งที่ผมแพ้จะมีสิ่งหนึ่งที่คอยเตือนสติผมอยู่เสมอว่า ถึงแม้เราจะเก่ง แต่ก็ใช่ว่าเราจะเก่งที่สุด ยังไงก็ต้องมีคนที่เหนือกว่าเราอยู่เสมอ
ป๊อป รพีพล สอนมณี วัย สิบแปด ปี นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองท่าผลัดฟรีสไตล์ สี่คูณร้อยเมตรไบฟินชาย ด้วยประสบการณ์จากการว่ายน้ำร่วมกับการฝึกซ้อมอย่างหนักมาเป็นระยะเวลานานกว่า สิบ ปี ได้ทำให้ป๊อปติดเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ประเภทไบฟินสวิมมิ่งชาย ณ ประเทศอินโดนีเซีย
ในการที่จะขึ้นไปถึงทีมชาติไทยได้นั้น หนึ่ง การมีวินัยในตัวเองต้องมีสูงมาก รองลงมาต้องมีความอดทน ตั้งใจ และต้องขยันฝึกซ้อม ทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ได้ ถ้าเราตั้งใจทำ ทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ
อีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขันฟินสวิมมิ่งที่ประเทศเวียดนาม นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
นี้ในการวอร์มนะครับก็ วอร์มฟรีสไตล์สองร้อยเมตร แล้วก็ต่อด้วยการใส่ฟินอีกสองเที่ยวนะครับ ห้าสิบเมตร max อีกสองเที่ยว เพื่อจะทำเวลาไปเทียบกับรายการที่เราจะไปแข่งครับ
รพีพลสอนมณีเด็กจากจังหวัดตรัง เป็นเด็กที่ค่อนข้างขยันนะครับ มีความอดทนแล้วก็มานะภาคเพียร พื้นฐานในการว่ายน้ำเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่อ่อน แต่ด้วยความมานะที่เขามีความพยายามก็มีก็ส่งผลให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ
ความฝันและความสำเร็จมีอยู่ในตัวของทุกคน แต่จะทำความฝันและความสำเร็จนี้ได้หรือไม่นั้น อยู่ที่ตัวของเราเอง ด้วยความฝันและพลังที่มีอย่างเต็มเปี่ยม จึงทำให้ป๊อปยังคงฝึกซ้อมต่อไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับหอบความหวังที่จะได้ไปให้สุดฝันที่โอลิมปิกให้ได้